ครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกๆคนด้วยนะครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
วันนี้อยู่กับผมหลุยวัดป่าในช่อง DNB Channel ครับ เสียงเป็นไรเนี่ย โอเคครับผมก็ มาอยู่ในเกม Garena Free Fire เช่นเคยนะครับก็ห่างหายไปนานเลยนะครับผมก็เกือบปีได้นะครับคลิปล่าสุดก็โอ้โหจำไม่ได้ครับผมไปหาดูเอาช่องนะครับผมก็ Free Fire อัปเดตใหม่ไม่รู้อัปเดตอะไรนะครับก็ไม่รู้เลยลงมาเล่นแบบมั่วหนึ่งสี่ในโหมดธรรมดานะครับผมอาจจะเจอบอทนิดนึงไม่นิดนะครับผมน่าจะเยอะเลยนะครับผมเพราะว่าตอนก่อนขึ้นเครื่องบินนี้บอทเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็ อย่าว่ากันนะผมเพิ่งกลับมาเล่นเป็น ครั้งแรกนะผมแล้วก็คลิปแรกด้วยนะครับผมอัดคลิปไปเลยนะครับวันนี้เราก็ลงสถานที่อ่าที่เราคุ้นชินนะครับผมเมืองพรีกฟาร์มาส อ่า เอ็ม ห้าร้อยไม่ใช่สิ M เอ พี ไฟ นะครับโอ้โหลืมนะไม่ได้เล่นนาน พี เก้าสิบ นะครับผมโอเค จ้า นะครับที่หายไปนานๆนี้ไม่ได้ทำอะไรนะครับผมไม่ว่างนะครับ ครับไปถ่ายนั้นถ่ายนี้เล่น อาร์ วี นะครับผมไม่ได้เล่น Free Fire นะครับโอ้โหมีเชดแดงเข้ามาแล้วนะครับผม ก็เก็บนิดนึงนะครับ ก็ เราก็อยู่ในโหมดธรรมดานะครับผม สี่หนึ่ง นะผมใช้เสียงปกติดีกว่านะครับ ก็ขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะหากชอบผมในการ cast Free Fire นะครับผมก็จะ cast ให้ดูเรื่อยๆนะครับผมถ้ายอดไลค์ ดีนะครับผมยอดวิวดีนะครับผมก็โอเคนะครับ ก็ได้เกาะหนึ่งโอ้โหหมวกสามโอเค เราก็จะไปอ่า รอดูเลาะเลาะกำแพงนี่นะครับผมก็ อ่าสมัยนี้พีคมันไม่เดือดเหมือนแต่ก่อนนะแต่ก่อนนี้พีคเดือดนี่โอ้ยยิงนะครับผม ไม่ลืมหูลืมตานะครับผมไปครับผมไปบ้าน เดี๋ยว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 ใครบอทเปล่าบอทหรือเปล่ายิงไว้ก่อนยิงก่อนบอทหรือเปล่าน่าจะบอทนะครับผมน็อกหนึ่งซ้ำเลยละกันเอาตาราสั่งหารนะครับผม ก็เราก็ได้บอทมาตัวหนึ่งนะครับผมเขาเรียกว่าซ้อมฝีมือในบอทนะครับผมเออให้บอทเป็นตัวซ้อมฝีมือให้เรานะครับ ก็มีปืน มากมายนะครับผมก็ว้าวกระเป๋าสาม เราไม่รู้ว่าปืนอะไรชื่อว่าปืนอะไรบ้างแรงยังไงมันใช้ยังไงลูกกระสุนอะไรไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ก็เราก็ใช้แต่ปืนเดิมนี่แหละครับผม เพราะว่าเราเป็นแต่เล่นเป็นแต่ปืนเดิมนะครับผมปืนพวกใหม่ๆเล่นไม่เป็น ไม่รู้จักชื่อด้วยนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันแรงตรงไหนมันความสับโอ้โหนี่ก็เป่าสามด้วย เจอมาคนเดียวนี้ เจอเอาเจอเอานะครับแต่ว่ามาสองคนนี้ไม่เจอนะครับผมโอเคเราก็ได้มาหนึ่งคิวนะครับผมแล้วก็จะไปโรงพยาบาล นะครับโอ้โหไม่ไปดีกว่านะครับผมเดี๋ยวขอเก็บของตรงนี้เราก็จะไป โรงเรียนนะผมเราคิดถึงย่าคิดถึงน้ำคิดถึงโรงเรียนมากเลยนะครับนี่ก็ยานะครับโอเคเราก็จะไป หาเกาะทางบ้านบ้านหลังนั้นนะครับผมโอเคไปเลยเดี๋ยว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 คนคนคนหรือบอทวิ่ง ไหนรัจ้าน็อกไปหนึ่งนะจ๊ะบอทจ้า ซ้ำเลยครับผมรูด ยู เอ็ม พี รูดไปนะครับ โอเคเก็บยาโอเค ว้าวดู เคนรี่วิ่งสิมันทำไมวิ่งอย่างเงี้ยโอ้โห ถ้ามันวิ่งใหม่ถือคาตานะวิ่งอย่างนี้คนก็เหลือ ยี่สิบเก้าแล้วก็ได้มาสองคิวทำไมท่าวิ่งมันวิ่งอย่างงี้วะเฮ้ย โคตรจับมะนาวเต็มสวนอืมอะไรเนี่ยมุกอะไรเนี่ยโอ้โหไอวอบานเลยครับผมท่านผู้ชม โอเคก็บอกก็ตายเต็มแล้วนะครับก็ไม่รู้จะไปไหนก็หาบวกคนเลยนะครับมันก็จะมีคนเดียวเดี๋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 ยวบอทบอทหรือคนยิงยิงสับสโคบสโคบน็อกไปหนึ่งเกียร์สับสับสับโอเค แล้วก็มาในโหมด สี่หนึ่ง นะครับผมหรือโหมดสคลาสนะครับผมคือเขาลงเป็นสี่เขาผมลงทีมเดียวนะครับผมผู้เดียวเลยนะครับ ก็จะไปหาต่อนะครับผมมันมีคนอยู่นะครับท่านผู้ชมครับไม่รู้ว่าผมจะเจอคน ตอนไหนนะครับผมก็อาจจะไม่เจอเลยอาจจะเป็นเจอบอททางเกมก็อย่าว่ากันนะครับผมแต่ว่าโอ้โหทำไมท่าวิ่งแม่งโคตรเท่อย่างงี้โอ้ดูดูดู นี่เป็นไงเหมือนเหมือนนินจาฮาตอรินะครับผมนินจาฮาโตริฮาตาริอะไร <laughs> พัดลมหรือเปล่าอะไรเนี่ยวงอะไรเนี่ยครับอ้าวมันเป็นวงอะไรวะเป็นมีหัวใจขึ้นด้วย น่าจะชุบชีวิตหรือเปล่าไม่รู้นะครับนี่ก็เงินนะครับผมเอ้ยโอเค เราก็สามารถนำเงินไปซื้ออะไร ผมดูคร่าวๆมานะในตู้นะครับผมก็จะมีปืนหลากหลายแล้วก็สกุลสโคปนะครับผม เนี่ยเห็นไหมมันจะมีร้านค้าอยู่นะครับผมไม่ต้องอธิบายเดี๋ยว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 ใครตอดใครยิงเฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน เดี๋ยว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 ขอเก็บสโคปเก็บระเบิดแป๊บนึง เฮ้ยไอ้บอยมันยิงอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไงยิงยิงโอ้โหหลุดไม่ถูกนะผมเข้าเจ็ดเข้าแปดน่าจะเป็นบอทนะวิ่งแบบนี้เดี๋ยวสับเลยสับสับสับโอเคน็อกน็อกน็อกแล้วซ้ำเลย โอ้ สี่คิว เราก็จะ ไปซื้อของในตู้นะครับผม ก็ไม่อยากอธิบายมากมายนะผมก็น่าจะเล่นเป็นหมดทุกคนแล้วนะครับ ก็เพิ่งมาเล่นตามหลังชาวบ้านชาวช่องเขานะครับผมหลังจากที่หายห่างห่างหายไปนานนะครับ ใส่ scope สี่ทิ้ง scope สองทิ้ง muzzle สองเราไม่เรา อ่าเราเอาแต่ของแบบแพงๆนะครับผมไม่ใช่แพงสิกับแบบของแบบแร่ๆนะครับผมนี่กล่องอะไรมาเปิดได้ไหมเนาะเปิดครับผมปึ๊บว้าวเอาอะไรเนี่ย เย็ดมีเงินด้วย เมื่อกี้นี่อะไรไม่รู้นะครับอ๋อมันเป็น อะไรใส่หมวกก็ไม่รู้นะครับเราก็จะเก็บไว้นะครับผมน่าจะเป็นเกาะเสริมหมวกอะไรวะนี้นายไอ้บอทตัวนี้มึงเอาอะไรมาอุ้ยเก็บเสียงสวย เยเดอเก็บเสียงซะด้วยไปต่อครับผมโอ้โหชอบท่าวิ่งจังเลยนะครับ เราจะไปเอาเดี๋ยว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 บอทเอ้ยยืนยืนอย่างนี้ นี่ยังไง ไงท้องไงท้อง โอ้โหผมชอบท่าวิ่งเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปอัพเกาะแป๊บนึงนะครับผมนี่มี โอเคเราก็จะขึ้นเป็นเกาะสามนะครับผม ยังเต็มรูปแบบนี่แน่โอเค เราก็อยู่ที่โพชินกนะครับผมก็กะว่าจะไป อ่าทั้ง ทุกเมืองเลยนะครับผมเพราะว่าคิดถึงมากเลยนะครับอาจจะไปไม่ได้นะครับผม โอเคมีคนไม่เอ่ยโพชินกมีคนไม่เอ่ยเฮ้ย โรงพยาบาลมีคนไม่มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโรงพยาบาลมีคนเฮ้ยมีรถว่ะด้านหลังมีรถว่ะท่านผู้ชม เดี๋ยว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 ด้านหน้าก็มีด้านหลังด้านหลังยิงกันแล้วเอาแตกหนึ่งอย่างวันนี้แตกแล้วโอเค ตัวนี้ไปไหน อยู่ข้างบ้านโอเค ออกไปครับจังหวะนี้อยู่ไหนโอเคโดดลูดโอเค แตกคนครับผมอย่างนี้เป็นคนนะครับผม ก็ โหดมากเลยนะครับไปกันต่อ ท่านผู้ชม เราก็ได้มา หกคิว นะครับผม หกคิว แล้วก็เหลืออีกห้าตัวนะครับผมห้าตัวแล้วก็ โอ้โหสี่คนดูนะครับผมไม่รู้เขามาดูอะไรกันนะครับผม นี่นะครับผมเราเจอคนแล้วนะครับผมก็จะมีคนดูเป็นธรรมดานะครับผม โอเคเราจะไป อ่าสำรวจด้านหน้าโรงพยาบาลน่าจะมีคนหรือเปล่าก็อาจจะไม่รู้นะครับ โอเค เข้าวงกันเลยนะผมถือโอกาสนี้เข้าวงกันเลยก็อยากจะฝากน้องๆกดช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับพี่ก็จะกลับมา cast Free Fire ถ้าอยากให้พี่ cast Free Fire ต่อไปก็เดี๋ยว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 โอ้โหกำลังจะคุยกับท่านผู้ชมเลยไอ้บอทหรือไอ้คนไอ้บอทหรือไอ้คนยิงไปก่อนสับสับสับโอ้โหบอทนี่ว่านึกว่าคน กำลังคุยกับคนดูเลย อยากให้พี่ cast Free Fire ก็ น้องๆคอมเมนต์มาได้นะครับผม ก็เดี๋ยวพี่จะทำลงบ่อยๆก็แล้วกันนะครับผมถ้า ยอดไลค์ขึ้นยอดวิวขึ้นยอด sub ขึ้นพี่ก็จะ มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมโอเคตอนนี้เหลือสามคนเข้าวงไปเลยนะครับผมเราจะได้ที่หนึ่งไหม แล้วอีกสองตัวนี้มันเป็นคนหรือมันเป็นบอท เราก็จะไปดูกันนะครับผม เย้เด้อมาแล้วจ้า นินจาสาว แครี่ ทำไมมันวิ่งอย่างนี้ โอ้โหด้านซ้ายมี airdrop ด้านบนมีคนไหมเราอยากไป up เกราะจังเลยที่โกดังนี้มันมีที่ up เกราะไหมวิ่งไปแล้วครับโอ้โหผมชอบท่าวิ่งใหม่จังเลยนะครับผม คาตานะไม่รู้กระทะหรือมีดหรือ อะไรมัน วิ่งแบบนี้แบบเหมือนคาตานะไหมนะเดี๋ยวขอ up เกราะแป๊บหนึ่งนะครับผมก็ชอบท่าวิ่งอันนี้จังเลยนะครับ ก็นี่คือโหมดธรรมดานะผมก็จะมีบอทนิดนึงนะครับผมโอเคเราจะไป airdrop ด้านหน้านะครับผมมันจะมีคนไหมเดี๋ยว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 วิ่งก่อนวิ่งก่อนคนหรือบอทบอทหรือคนบอทหรือคนเอ้ยวิ่งขึ้นมาแล้วยิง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 นี่แน่น่าจะเป็นบอทนะครับผม แตกไปแล้วเหลือ สองคนหนึ่งหนึ่งสุดท้ายนะครับผมไม่รู้ว่าเขาเป็นคนหรือเขาเป็นบอทนะครับผม ถ้าเป็นบอทผมก็จะใช้คาตานะ จากนินจาสาวเคลลี่ฟันหัวนะครับผมแต่ถ้าเป็นคนก็จะใช้ปืนนะครับผมกลัวนะครับ เพิ่งลงมาเล่นใหม่นะครับฝีมือก็ยังอ่าอ่อนด้อยอยู่นะครับผมก็ยังไม่เข้ารูปเข้ารอยสักเท่าไหร่นะครับผม อันนี้ก็เป็นเกมแรกนะครับผมเกมแรกนะครับผมแล้วก็อัดคลิปลงเลยนะครับผมก็คิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับผมนะ หา นี่ออกมาเลยออกมาออกมายิงเรียกแล้วนะครับโอเคด้านซ้ายนะผมโดนบอกแล้วนะครับผมยิงเรียกเขาก่อนนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นบอทหรือเป็นคนนะครับผม โอเคมันน่าจะเป็นอ่าเดี๋ยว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 มันใกล้เข้ามาแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันเป็นหุ่งหญ้ามันเป็นคนครับผมท่านผู้ชม เจอคนคนสุดท้ายจังหวะนี้ยังไง เราจะทำยังไงครับผม ตั้งไอวอลใส่กันแล้วจังหวะนี้ ต่างฝ่ายต่าง โยนระเบิดมาโอ้โยนไม่ถึง เฮ้ยเล่นระเบิดเหรอผมเล่นด้วยคนซีโยนไปหนึ่งลูก โยนไปสองลูกให้มันโยนมาเหมือนกันเดี๋ยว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 ไอวอไอวอเดี๋ยวเดี๋ยวกดไอวอเขาหินก่อนนะครับผมโอ้โหอะไรเนี่ยระเบิดอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย วี เอส วี เอส วี เอส เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห วี เอส ท่านผู้ชม ยิงผมแตกเลย มันติดพิษอะครับผมท่านผู้ชมโอ้โหได้ที่สองในโหมดธรรมดา rank หนึ่งสี่โอ้ rank ที่ไหนล่ะ อ่าโหมดธรรมดาสี่หนึ่งนะครับผมก็ถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หลุยวัดป่าด้วยนะครับผมเดี๋ยว อยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วผมไปละบ๊ายบาย